ครับ สวัสดีครับ ภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้ก็จะเปิดงัวแม่แยกลูกนะครับ ลูกแรกเด้อครับ ได้สดเด้อครับ ลำใหญ่ลำยาวความสูง140บวกลบ เปิดแบ่งปันให้ไปเลี้ยงถือๆเลยครับพี่น้อง 11,500ส่งให้ฟรีทั่วอีสานนี่ แข้งขาดีเล็บดีเด้อครับ รับประกันขาถกขาถอนรับประกันหมดลูกครับเดือนหนึ่งหู้ครับงัวหูงัวเชียงนะครับเอาไปเลี้ยงพี่น้อง มันได้โครงสร้าง ก็อยากจ้อยแน่อยู่แต่ว่าหางบ่จ้อยครับบ่จนน่าเกลียดดอก ลูกกินนมครับเพิ่งแยกลูกนะครับ ลูกแรกครับ 11,500ส่งให้ฟรีทั่วอีสานนี่ด่วนๆเลยครับ เอาไปเลี้ยงไปเจ็บไปคุ้นครับ ผมก็ว่าใครก็ซื้อแม่สาวแหละครับ เอาไปทับเอาเลย มันสิทับมาแล้วก็บ่ฮู้เด้อครับเพราะว่ามันลูกมันใหญ่แล้วดิ ครับผม ครับ นี่เบิ่งลูกสาวเด้อครับ ลูกสาวมันสิเข้าขวบแล้วดิครับ ลูกสาวมันขี้ร้ายเด้ครับเบิ่งพี่น้อง นี่ลูกสาวผมขายไป12,000ครับเบิ่งนะเบิ่งเคียงดีหูดี เนี่ย ผมเอาลูกมาส่งเพิ่นวันนี้เหลือแต่แม่เด้อครับเนี่ย บ่ผิดหวังครับ ให้ลูกดีส่งลูกดีพี่น้องนี่ เบิ่งแม่ครับ นี่ ครับผมจะเอาแม่มันไป 11,500ครับ ลูกแรกครับได้สด เอาไปเลี้ยงไปขุนครับพี่น้องเลี้ยงแล้วมันอ้วนมีแต่กำไรครับ ครับ เลี้ยงง่ายกินง่ายหู้ดีเคียงดีครับรับประกันทกถอนรับประกันหมดลูกมื้อนี่แหละครับ เดือนหนึ่งแล้วครับรับประกันสากลครับ เปิดราคาไว้11,500ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ อาจจะคลิปบ่ยาวเด้อครับผม ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ล่ะผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ด เช้านี้ก็สิเปิดราคางัวแม่ลูกครับ ชาโลเล่บวกมีดบัตเตอร์ครับ ลูกสาวงามงามครับ แข้งขาดีเล็บดีรับประกันขาถกขาถอนครับรับประกันเดือนหนึ่งครับ ความสูง140บวกลบนะครับ ลูกตัวที่สองครับ นมซีบ่มีติ่งครับเบิ่งว่ากินหญ้าดีดีครับพี่น้อง ครับ เล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลังด้วยครับ สายไหมครับ นมดีดีครับ นมดีเลยครับ ซีบ่มีติ่งครับ งามครับ เปิดราคาไว้ 26,500 ครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานด้วยครับ นี่ ส่งให้ฟรีครับ กินหญ้าดีดีครับบ่ต้องห่วงครับแค่เราเลย เบิ่งลูกสาวครับ ลูกสาวแดงเข้มครับบินมาสเตอร์ครับ ประมาณ4 เดือนครับ3 เดือน4 เดือนครับเบิ่งรถ จะสร้างครับ ตันพอรอครับซ้ำหมูเลยครับ หายากครับ นะแดงจนแสบตาครับ <laughs> เลิกครับ ให้ลูกดีลูกงามครับนี่หาไปเลี้ยงไปเจ็บครับพี่น้องครับ หายากอยู่ดีครับ แต่โทรมาหลายอยู่ดอกครับมีแต่ทางไกล ผมบ่มีเวลาไปส่งกับทางภาคกลางแน่ภาคเหนือแน่ครับ นั่นละ รอเบิ่งใกล้ๆบ้านเฮาครับส่งให้กันเลยครับ นั่นละ พอไกลหลายจังซี่ มันก็บ่มีเวลาไปให้ครับ นั่นละเบิ่งครับ ไปหาแม่ไป หาแม่ครับ หาแม่หาแม่ครับ ไป หาแม่หาแม่ ครับ ตรวจขอไปด้วยครับเรื่องเกี่ย โทรศัพท์ก็ ต่ำสูงครับพอ ไม่กันสั่นมันมีปัญหาอยู่นี่ก็เลยครับบางเที่ยมันแบบ ตีลังกาอยู่ บางเที่ยไฟเบิดทานอ่อนที่ก็วูบลงหัวสักลงครับขอตรวจขออภัย แต่มันบ่นิ่งมันได้ครับ ครับ 26,500 ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับเบิ่งลูก งามๆครับ โทรมาเลยครับส่งให้เลยครับ ครับมันบ่อยากอยู่กับแม่ครับผมบ่ได้ผูก คือผมปล่อยธรรมชาตินะครับ สนใจก็ทักมาโทรมาครับ 0972098528 ครับ สุภาพฟาร์มครับ ส่งให้เลยนะครับส่งให้ฟรีโดยสารด่วนๆเลยครับเนี่ย คือ เปิดให้แบ่งปันให้พี่น้องไปเลี้ยงถึกๆครับ เอาละครับงามๆครับนี่แม่ลูก ครับ 26,500 ครับ ครับขอขอบคุณที่รับชมคลิปช่องสุภาพฟาร์มนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้ำนะครับ ครับผม ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ